สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับ เช้านี้เราก็อยู่ที่โรงแรม เอวาน่านะครับ ที่บางนา นะครับ นี่โรงแรมนะครับ แต่ได้มาจอดตรงนี้ครับนี่ข้างคลองครับ ข้างคลองข้างป่าสักนะครับ ต้นสักทองนะครับนี่ ก็รอเวลา 11:30 ครับ ที่จะออก จากโรงแรมไปวัดพระแก้วนะครับ นี่ก็พนักงานกทมเขามาทำความสะอาดที่คลองนะครับ คลองน้ำบางนานะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นบ้านคน ครับ นี่ก็รถกทมครับนี่รถกทม <coughs> พนักงานก็มาทำความสะอาดครับ อันนี้ที่เป็นอาคารจอดรถของโรงแรม รอเวลาตอนนี้ก็ 10 โมง ยังไม่ครึ่งเลยครับ รอเวลา 11:30 ถึงเดินทาง ไปวัดพระแก้วนะครับ รับเข้ามาเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ รับเข้า รับจากสนามบินสุวรรณภูมิก็ไปกินข้าวที่ซุยจิ้งกงแล้วก็มากลับไปโรงแรมครับ
คนละห้องไปเลยจบ สามชั้นสามชั้นสามคนพ่อแม่ลูก
บ้านบางหลังหลังเบลเลอร์บล่าอยู่สองคนก็มี
คนรถแม่ง5 คัน
<laughs>
ผมเห็นแล้วบ้านแล้วพ่อผมก็อย่างเงี้ยแม่ง จะด่ามันได้ผมก็ไม่ได้มันบอกกูมีตังค์ มันมีตังค์
ขนาดอยู่บ้านนอกเห็นอยู่สองผัวเมียลูกก็ไปไหนหมดมีรถอยู่3 คัน 3-4 คัน
ก็อย่างเงี้ยบอกอยากให้ลูกสบายลูกก็มีครอบครัวต้องไปสร้างใหม่แล้ว
ใช่
พอจะตายหากันก็โทษลูกทำไมลูกไม่ยอมมาดูแล พอลูกมามึงไม่ทำงานเหรอไม่อยู่กับลูกกับเมียกับผัวเหรอเอาอีกแล้ว
<laughs>
พอเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเดือดร้อนคนข้างบ้านเนี่ยทำไมลูกเลยมีตังค์เยอะแยะไม่ยอมมาดู ทำงานกันน่ะนั่นกันน่ะ
เป็นซะอย่างนั้นน่ะเนาะ
คนเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นอย่างนี้แหละ เห็นไหมบ้านมันก็มีกันน่ะไม่เห็นเดี๋ยวบ้านเขาจะเขาแยกย้ายบ้านหลังๆ
คนรวยก็รวยจริงๆนะ
เหลือใช้อ่ะไอ้คนเหลือที่เหลือใช้ส่วนมากจะแดกกันเยอะส่วนมากจะ มันอีกขี้เหนียว ด่ามันก็ไม่ได้
ก็มีที่อยู่ไร่หนึ่งสองไร่เขาก็รวยนะ <laughs>
คนก็อยู่แบบพอ จะกินอะไรกันมากมายกว่าเรา ดูที่มันปีนี้มันจับ
เนี่ย เห็นอยู่อย่างเงี้ย บ้านหลังหนึ่ง บางคนเนี่ยอยู่สามคนสองคน
ก็เผื่อว่าอยู่ยายคนหนึ่ง
เออ
จ้างคนรับใช้คนหนึ่งคนดูแล
ขนาด
ลูกก็อยู่ต่างประเทศ ดูปีนี้แม่งจับคนรวยๆเท่าไหร่เห็นเหรอที่แม่งจับติดเรือนจงเรือนจำไม่ได้ดาวดงดาราตั้งแต่ ไอ้ร้านทองอ่ะไอ้ผัวเมียร้านทองโดนไปได้กี่เป็นร้อยล้าน
อ่า ใช่
แล้วก็มาไอ้บริษัท
ไอคอนอะไรเนี่ย
ไอคอนอีกกี่พันล้านแล้วก็มาไอ้นี่อีก ไอ้ทนายตั้มอีกเห็นป่ะโดนอีกกี่ร้อยล้านอ่ะแล้วไอ้นั่นอีกไอ้เจ้าอะไรเจ้าจุดที่เป็นอะไรไอ้เป็นหมอเป็นอะไรอ่ะที่หนีไปอยู่จีนอ่ะ
อ่า อ่า
นั่นอีกกี่หมื่นล้าน แม่เข้าใจยิ่งรวยมันยิ่งโกงกันเก่งหัวมันคิดโรงเรียนไหนมาก่อนวะ
ก็แปลกนะว่าทำไมเขา
มันเอาเงินไปทำอะไร
เอาเงินมาจากไหน
ก็อย่างพี่มีเส้นสายเงี้ยเอาไปพี่เป็นประธานบริษัทอย่างเงี้ย
เขา อ่า
ว่าพี่มีอย่างเงี้ยผมรู้จักผมเงี้ย
มันแชร์ลูกโซ่มา
ให้บอก มันก็ไปอย่างเงี้ยอ่ะให้ช่วยพูดกันหน่อยแล้วเข้าสื่อแล้วเข้าในกลุ่มแล้ว พอเอาผมเชื่อใจบางอีเชื่อใจพี่ผมเชื่อใจพี่มาอย่างนี้แหละเป็น ตะเวนไปแล้ว
เราอย่างอื่นไม่ต้องใจรู้มัน
ผม เป็นหมื่นล้านอาหารอสังหาริมทรัพย์และเงินสดเนี่ยเห็นไหมที่มันถ่ายกันเงินสดทองเทิงมันอีกประหารชาตินี่มันจะใช้หมดไงวะ
อืม <laughs>
ดูอย่างอะไรตาม
ด่าเล่นเล่นเพื่อบิ๊กตำรวจเป็นไงไปมาตัวเองโดนจุกใครจะช่วยอ่ะ
ตอนนี้ติดคุกเหรอ
คุกอยู่เรือนจำกันทั้งนั้นในพวกนี้เขาไม่ให้ออกกันเลย
เหรอ แล้ว นี่ล่ะ สุรเชษฐ์นี่ล่ะ
นั่นยัง ตำรวจนั้นที่ตำรวจอย่างเงี้ย โดนก็เป็นแถวตอนนี้เดี๋ยวลงดาราเฮียอยู่ในเรือนจำหมดตอนนี้เราจับไอ้นั่นอยู่รอจับไอ้นั่นเลย รอจับไอ้ น่ะไอ้ที่เป็นหมออายุ80กว่ายังโกงเขาอยู่เป็นหมื่นล้าน
นะ
ที่จะบอกจะสร้างโรงพยาบาลอ่ะ
โอ้โห
โดนกันเป็นแถว แม่งเรามีแค่ล้านหนึ่งเราก็ดีใจแล้วอีก
<laughs>
ใช่ป่ะพี่แม่งปลูกบ้านหลังเล็กแม่งปลูกบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ได้กินนอน
เนี่ย ผมวิ่งทัวร์ เพิ่งทัวร์เข้าไหม ตอนนั้นก่อนหน้านั้นก็ รุ่มๆดอนๆมีกินมั่งไม่มีกินมั่ง ไปวิ่งรถพนักงานก็
แถวนู้นจะจอดเป็นเกลือเลยนะทัวร์
นี่เพิ่งจะได้วิ่งงานเดือนหนึ่งเนี่ย
เนี่ยแถวราชบัณฑ์รถจอดกัน
แล้วได้เยอะจอดมันเถื่อน
ในตามที่เขาถมที่ไว้ตามนาเลยของเจ้าไว้เอ๊ะไปรถทัวร์
รถขาวอ่ะ เทียบเลย
เยอะเนี่ย
ตอนนี้ก็โอเอเขาประมูลรถไปเยอะแล้วเนี่ย ก็ เขาติดต่อเอเย่นได้อะไรได้เขาก็ประมูลรถส่วนมากจะเป็นพวกเก่าๆนั่นแหละ
รถทัวร์เดี๋ยวนี้เขาเที่ยวไทยทัวร์แถวบ้านผม มันกับอันนั้นแล้วมัน
แต่ช่วงก่อนโควิดมันใกล้สนามบินมากทาง
ยุบสภาพหมด
เขตลาดกระบังนะ
ครับครับ
เปิดร้าน ทัวร์อะไรไป ช่วงโควิดมาเงียบไปพัก
นี่เริ่มมาแล้ว
นี่ รถทัวร์ที่จอดไป
เนี่ยบริษัทผมอะบริษัทใหญ่มันอยู่ปทุมใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันย้ายอู่มาที่ลาดกระบังละ
จอดร้านก็มี เยอะเลย
แล้วกับบางที่มันใหญ่ที่มันใหญ่
มันกว้าง
มันมีอยู่ที่หนึ่ง แถวประปา ไปประปาไปหน่อยแถวมันกว้างนะช่วง ไปตรงนู้นมันกว้างนะแถวทับยาวลงมอเตอร์เวย์ไปแถวทับ
แต่นั้นแต่ว่าจะเป็นทุ่งนาเยอะไง
แถวโรงงานเคดีบอยอ่ะ
ทุ่งนาโรงงาน
ย่านนั้นเยอะเลย
ของ OA ทั้งนั้นแหละ
คล้ายๆนิคมอ่ะ
OA สยามเจม แต่ก่อนสยามเจมอยู่นู่นนวลจันทร์ นี่ย้ายอู่มานี่
ก่อนผมกลับบ้านนะบ้านผมอยู่ติดต่อกรุงเทพอยู่ฉะเชิงเทรา
ครับ
โหพอช่วงมาจังหวะรถทัวร์เขามาเนี่ยโอ้ยรอยูเทิร์นเนี่ยยาวเลยรถเลี้ยวขาวอะนะ
คันขาวๆมันเป็นมีเป็นร้อยเนี่ยนั่นน่ะ
เยอะหลายบริษัท
ครับ วิ่รั่วหัวมวนตอนนี้ก็ รอเวลาครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับ เพื่อเจอคลิปใหม่ๆขอบคุณมากครับที่ขอบคุณมากๆ FC ทุกท่านที่ช่วยดูคลิป ช่วยกดไลค์กดแชร์ ครับ
ไปด้วยป่ะ
วันนี้ก็วันคริสต์มาส ขอให้ FC ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขนะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ